สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการปราชญ์เกษตรค่ะ กับดิฉันช่อเอื้องดลชนกจันทรงนะคะ ตอนนี้ค่ะเรายังอยู่กันที่จังหวัดชัยภูมินะคะ แล้วก็หมู่บ้านผ้าไหมค่ะทำความรู้จักกันไปแล้วนะคะ ตั้งแต่ในเรื่องราวของประวัติของป้ากองงันนะคะ แล้วก็รู้ในเรื่องราวของความเป็นมาของผ้าไหมนะคะ แล้วก็ครั้งที่แล้วค่ะช่อเอื้องพาคุณผู้ชมนะคะ ไปทำความรู้จักตั้งแต่ขั้นตอนเริ่มต้นกันเลยนะคะ กว่าจะมาเป็นผ้าไหมสวยๆ แต่ว่าอย่างที่บอกค่ะว่ากว่าจะมาเป็นผ้าไหมสวยๆได้นั้น มีวิธีขั้นตอนแล้วก็ยากมากมายเลย ตรงที่ช่อเอื้องอยู่เนี่ยนะคะ เป็นอีกหนึ่งขั้นตอนที่เรียกว่าค่อนข้างที่จะยากอยู่พอสมควร และเป็นขั้นตอนที่พิเศษมากๆกว่าจะทำให้ได้ผ้าไหมลายสวยๆออกมานะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ค่ะช่อเอื้องจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปทำความรู้จักกับวิธีการแล้วก็ขั้นตอนนี้มากยิ่งขึ้น จะน่าสนใจแค่ไหนนั้นนะคะ ติดตามได้ในตอนนี้เลยค่ะ คุณผู้ชมคะตามสัญญาค่ะช่อเอื้องนะคะ พาคุณผู้ชมมารู้จักอีกหนึ่งขั้นตอนนะคะ ในเรื่องราวของการทำไหมนะคะ ที่เราเลี้ยงกันเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ คุณป้ากองงานบอกว่าเวลาที่เลี้ยงออกมาเป็นตัวที่สุกแล้ว เราก็จะเอามาใส่ในอุปกรณ์หนึ่งอย่างค่ะ ซึ่งก็คืออยู่ตรงหน้าของคุณผู้ชมแล้ว อันนี้เรียกว่า
จอค่ะ
จ่อนะคะ
จอชาวบ้านเรียกจอ
ชาวบ้านเขาเรียกกันว่าจ่อ ซึ่งตัวจ่อเนี่ยนะคะจะมีลักษณะคล้ายๆกระด้งเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าเขาก็จะมีการแบ่งในเรื่องของตัวเขาเรียกว่าเป็นล็อก มันจะหมุนหมุนทำเป็นวงกลมวงกลมเนี่ยนะคะ แล้วก็ให้ตัว หนอนไหมนะคะทำหน้าที่กันต่อนะคะ ซึ่งตอนนี้สิ่งที่คุณป้ากำลังทำคือคุณป้ากำลัง เอาตัวไหมออกมาจากจ่อ
รังไหม
รังไหมนะคะ
ค่ะ
ทีนี้เรามาดูกันว่าเรามีวิธีการคัดเลือกยังไงนะคะ
ค่ะ
วิธีการคัดเลือกของป้าคือมียังไงบ้างคะ
รังไหมมันจะมีรังสมบูรณ์กับรังไม่สมบูรณ์
ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรังสมบูรณ์กันก่อน
ก่อนที่เราจะคัดเลือกไปสาวแล้วก็คัดเลือกรังที่มันสมบูรณ์
อ่ะนี่คือตัวที่สมบูรณ์นี่ค่ะคุณผู้ชม
เนี่ยฮะ ค่ะค่ะ
นี่คือหน้าตาของตัวที่สมบูรณ์แล้วนะคะ ตัวนี้เราเรียกกันว่ารังไหมถูกต้องไหมคะ อ่ะนี่
ค่ะค่ะ
นี่คือตัวที่สมบูรณ์แล้ว ตัวที่สมบูรณ์แล้วเนี่ยคุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้วข้างในมันมีอะไร
ข้างในมันสมมุติว่ามันชักใยรอบตัวเสร็จตัวเขาจะหดเป็นตัวดักแด้
ค่ะ ค่ะ
หลังจาก สภาพเป็นตัวไหมก็จะกลายเป็นตัวดักแด้
ค่ะ ถ้าเราฉีกข้างในจะเห็นไหมคะ
นะคะ ฉีกข้างเห็นค่ะเห็น
เดี๋ยวเป็นกรรไกร
ตั้งไกลตัด
เรียบร้อยแล้วเนี่ยข้างในของตัวรังไหมเนี่ยนะคะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูอันนี้ตัดออกมาแล้วนะคะก็จะมีตัว
ข้างในก็จะกลายเป็นดักแด้แหละแต่เขายังไม่ลอกคราบ
มีตัวหนอนอยู่ นะคะ แต่ว่า มันต้องหดตัวใช่ไหมคะ
ต้องหดค่ะ ตัวเขาจะลอกคราบอีกทีหนึ่งก็จะเป็นกลายเป็นตัวดักแด้
อ๋อแล้วถ้าตัวนี้เราเอาไปทำอะไรได้อีกไหมคะ
ก็
ไปทำพันธุ์
รับประทานได้เลย
รับประทานได้
ค่ะ
แล้วเวลาขั้นตอนเขาเอาไปทานนี่ทานยังไง
ไปทอด
ทอดอ๋อที่ป้าบอกว่าเอาไปขายต่อ
กิโลละ200 บาท
ฮะกิโลละ200
กิโล200 บาท
โอ
ค่ะดัก้แด้
นี่คุณผู้ชมออกมาแล้วค่ะนี่ ตัวไหมจะเอาไปทำเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ค่ะ
ก็ได้
ค่ะ
หรือว่าจะเอาไปขายเพื่อเป็นอาหารโปรตีนสูงใช่ไหมคะ
ค่ะ โปรตีนค่ะอาหารโปรตีน
เอื้อทราบมาว่าที่นี่มีโปรตีนสูงมากอะ
สูง
แล้วทีนี้เวลาที่เราออกมาสมมุติน้องเอื้อฉีกออกมาแล้วเอาตัวหนอนออกไปแล้วเรียบร้อย
อันนี้ก็สามารถเอาไปทำดอกไม้ ค่ะทำดอกไม้ได้แต่ถ้าจะเอาไปสาวเนี่ยสาวไม่ได้เพราะว่า
ค่ะ สาวไม่ได้แล้ว
ใยขาดแล้วค่ะเพราะว่าเราตัดรังมัน
แต่ถ้าเกิดว่า
ใยมันขาด
อ๋อ แล้วถ้าเกิดสมมุติเราจะเอาตัวรังมันเราต้องไม่ตัดหรอคะ
เราต้องไม่ตัด
เอาลงไปอย่างนี้เลยเหรอคะ
แล้วสาวเอาลงไปอย่างนี้ค่ะลงไปทั้งรังเลย
หนอนก็ตาย
หนอนก็ตาย
อ๋อ ทีนี้เวลาที่เมื่อกี้ อันนั้นที่น้องเอื้องให้คุณผู้ชมดูมันคือตัวที่ไม่เสียแต่ทีนี้มาดูตัวที่เสียกัน
ค่ะ ตัวที่เสียข้างในก็อย่างที่ว่า
ที่คุณป้าบอกว่าที่มันเสียเพราะอะไรคะ
ก็เพราะเนี่ยแมลงวันลาย
แมลงวันลายอ๋อ
เราปล่อยให้แมลงวันลายเข้า
ที่มันไปไข่ใส่
ไปขี้ใส่ไข่ใส่
ไปขี้ใส่
ไข่ใส่ตัวมันก็จะเน่าเห็นไหมฮะชักใยไม่เท่าไหร่มันก็ตายตายแล้วก็เน่าใน่รัง
อ๋อ นี คุณผู้ชมตัวข้างในเป็นสีดำค่ะเน่าแล้วเรียบร้อย นี่นะคะ นี่ข้างในจะดำๆนะคะ ซึ่งปกติแล้วถ้าเกิดเขาชักใยเต็มที่ไหมจะเยอะ
ไหมจะเยอะ
ไหมจะแน่น
ก็จนหมดตัวเขาล่ะ
อ๋ออย่างยกตัวอย่างอันนี้คือไม่เสียใช่ไหมคะ
อ่าฮะ ค่ะ
นี่ให้คุณผู้ชมดูแล้วกันอันนี้คือไม่เสียนะคุณผู้ชมใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะดูรังโมสมบูรณ์กว่าเห็นไหม
เห็นไหม
ชักใย
ข้างในตัวมันก็จะเป็นดำๆด้วย นะคะอันนี้คือที่สมบูรณ์แล้วก็อันนี้คือที่เสีย
ค่ะ
นะคะ เรียบร้อย แล้วไอ้ตัวที่เสียเราไปทำอะไรได้คะ
ไอ้รังที่เสียเราก็ทิ้งไป
ทิ้งไปเอาไปปั่นหรืออะไร
ค่ะ สาวก็อย่างมากก็ได้ไหมลืบ
นิดหน่อย
นิดหน่อย
ไม่เยอะ
ไม่ได้สมบูรณ์
แล้วเวลาที่เราสาวออกไปแล้วเรียบร้อยสิ่งที่เหลืออยู่ก็คืออาจจะเป็นพวกอย่างเงี้ยมีวิธีการดูแลรักษายังไงบ้าง
อันนี้เราทำความสะอาด
ค่ะ
ค่ะล้าง
ค่ะ
อย่างฝนตกเราก็ไปตากฝนล้างให้ใยอะไรพวกนี้ออกหมดแล้วก็มาใส่อีกทีหนึ่ง
ขัดออก อื
ค่ะวนเวียนกันไป
ม ค่ะ
ค่ะ
อีกหนึ่งคำถามคือสาเหตุถ้าคุณผู้ชมสังเกตเห็นนะคะมันจะมีการสานที่มันเป็น
อันนี้เขาจะถักสานให้เป็นไส้
อย่างนี้ ทำไมต้อง เป็นอย่างนี้คะ
ก็ให้อาศัยให้ตัวไหมเขาเกาะเวลาเขาทำรัง
ค่ะ
เขาจะเกาะพวกนี้ค่ะเกาะพวกนี้ทำรัง
อ๋อ
ใช้ตัวยึด ค่ะที่อาศัย
ค่ะ
เขาจะไม่ชักใยให้รังมันติดกัน
ค่ะ
เขาจะชักของใครของมัน
อืมแล้วทีนี้ก็คือต้องเอาผ้าคลุมไว้ด้วยสาเหตุที่ต้องเอาผ้าคลุมเพราะ
ก็ปิดเขาปิดให้เขามีสมาธิชักใย
อ๋อ
อยู่ในจอ
แสดงว่าเราก็ไปกวนอะไรเขาไม่ได้
บางคนไม่ได้ไม่แตะต้องแล้วเขาเลยเวลาเขาชักใยนะเขาจะชักของเขาอยู่ตลอดเวลาเราไปแตะต้องอย่างสมมติว่าไปแตะต้องยกย้ายที่ไปไว้ที่อื่นเขาจะตกใจเขาจะอย่างสมมติได้ยินเสียงอะไรดังๆอย่างฟ้าร้องอย่างอะไรเขาจะหยุดชักใย
ตกใจ อ้าวอย่างนี้หน้าฝนเขาก็ไม่ชักใยสิคะ
หน้าฝนเนี่ยถึงรังไหมเนี่ยมันสาวไม่ออกเพราะอะไร เพราะหน้าฝนน่ะหนึ่งความชื้นเยอะสองเสียงดังอย่างฟ้าร้องอะไรพวกนี้เขา จะไม่ชักใยเขาจะหยุดอย่างสมมุติว่าช่วงที่เขาชักใยเนี่ยอย่างมีอะไรดังๆอย่างจุดประทัดจุดอะไรดังๆเสียเขาจะหยุดชักใยทันที
ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วให้ใยมันขาดใยมันจะขาดใยมันจะไม่ต่อเนื่องกันมันก็เลยทำเนี่ยการสาวไหมมันก็เลยสาวไม่ออก
อืมอย่างนี้นี่เอง
คือเสียงรบกวนเขาก็ปิดผ้าเอาไว้ค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าอย่างนี้สมมุติว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมบอกว่าถ้าเลี้ยงในห้องปิดไม่มีเสียงอุณหภูมิดีๆก็สามารถเลี้ยงได้ตลอดปีไหมคะ
ได้ค่ะได้
อ๋อ
ถ้าชอบอุณหภูมิที่ไม่ร้อนจัดที่ไม่หนาวจัดนะ
อื
อากาศพอดีพอดีนะคะ
ม ค่ะ
ก็จะชอบอย่างนี้
นะคะคุณผู้ชมคะนี่เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับนะคะในเรื่องของการเลี้ยงหม่อนไหมของคุณป้ากองงานแต่ว่าอันนี้มันเป็นวิธีการที่เรียกว่าเป็นวิธีการแบบธรรมชาติแต่ถ้าเกิดอย่างที่คุณผู้ชมเห็นบางทีคุณผู้ชมบอกว่าเอ้ยเห็นบางที่เลี้ยงในห้องที่มันปิดอันนั้นก็โอเคอาจสามารถเลี้ยงได้ตลอดปีแต่อันนี้มันเป็นวิธีที่เรียกว่ามันเป็นธรรมชาติจริงๆแล้วมันเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านจริงๆช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมช่อเอื้องจะพาคุณผู้ชมนะคะไปรู้จักอีกหนึ่งขั้นตอนที่เรียกว่าสำคัญมากๆในเรื่องราวของการทำผ้าไหมนั่นก็คือการทอผ้าค่ะไปดูกันว่าอุปกรณ์ในการทอผ้าเป็นยังไงเขาเรียกว่าอะไรกันบ้างเคล็ดลับในการทอผ้าเขาต้องทำกันยังไงที่นี่มีเคล็ดลับอะไรกันบ้างนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าไปพูดคุยกันช่วงนี้พักเบรกสักครู่ค่ะ
ค่ะธรรมชาติ
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่เรียกได้ว่าเป็นขั้นตอนสำคัญนะคะ อีกหนึ่งขั้นตอนนั่นก็คือขั้นตอนการทอผ้านะคะ ซึ่งขั้นตอนนี้กว่าเราจะทำได้เนี่ยเรามารู้จักอุปกรณ์กันก่อนว่าเขามีอะไรกันบ้าง ป้าคะอุปกรณ์ในการทอผ้าทั้งหมดนี้มันเรียกว่าอะไรบ้างคะ
ก็จะมีหนึ่งละกีละตัวหลักๆค่ะตัวกี
ตัวกี่ ค่ะ
แล้วก็ฟันหวี
ค่ะ
ก็ชาวบ้านก็เรียกฟืม
ค่ะ
นะคะฟันหวี
ค่ะ
เราคัดเลือกฟันหวีที่มันดีๆแข็งๆนะคะที่
อืม
เนื้อมันจะได้เนื้อผ้ามันจะได้ดีนะแล้วก็กระสวย
ค่ะ ค่ะ
นี่ก็เป็นที่ใส่หลอด
ซึ่งกระสวยเนี่ยคุณป้าบอก
พุ่งไปพุ่งมา
มีสองลักษณะ
ค่ะมีสองลักษณะอย่างนี้ก็จะมีสองช่อง
อืม
สองช่องก็ใส่ได้สองหลอด
ค่ะ
สมมติว่าเราทอสองเส้น
ค่ะ
ทอสองเส้นเราก็ใส่สองหลอด มันก็จะออกมาพร้อมกัน
อืม ค่ะ
สองหลอดนะคะ
ค่ะ
อันนั้นก็ใช้หลอดหนึ่งอันนั้นก็ใช้สำหรับทอผ้ามัดหมี่อันนี้ก็ทอได้แต่เราใช้หลอดเดียว
อื
นะคะ
มนะคะ
จ้ะ
ทีนี้มาขออนุญาตมาที่ตัวกี่กันก่อนปกติกี่เขาจะมีกี่ขนาดกี่ไซส์คะ
กี่มันจะมีกี่ทอมือ
ค่ะ
เมื่อก่อนนี้ก็จะเป็นไม้
ค่ะ
นะคะเป็นไม้ สี่ หลัก
ค่ะ
เสา
ค่ะ
ก็จะใช้ไม้ส่วนใหญ่จะใช้ไม้เมื่อก่อนแต่ตอนนี้เขามาแปรสภาพเป็นเหล็ก
ค่ะ อืมเพื่อความทนทานมากขึ้น
ว่าความทนทานเป็นเหล็กไม้รู้สึกว่ามันหายาก
ค่ะ ค่ะแล้วกี่เนี่ยเราต้องมีขนาดไหมคะว่าขนาดเท่านี้ได้หน้าผ้าเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
หน้าผ้าส่วนใหญ่ก็หน้าผ้าลึกเมตรกว้าง2
ค่ะ
เมตร
ค่ะ
ระหว่างผ้าผืนหนึ่ง
ค่ะ
ที่เขาเรียกว่าผืนนะเป็น2 เมตรแล้วลึกก็เมตรมาตรฐานก็เนี่ยค่ะ
ค่ะ ตัวกี่ตัวนี้มีขนาดเท่าไหร่คะ
เมตรครึ่ง ประมาณเมตรครึ่งนะ
เมตรครึ่ง
เนาะ
เมตรครึ่งจะได้ผ้าหน้ากว้างประมาณ
1 เมตร
1 เมตร
ค่ะ ค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วถ้ากี่ที่อื่นมีขนาดไซส์ใหญ่กว่านี้ไหมคะ
ไซส์ใหญ่กว่านี้ก็จะมี ไซส์ใหญ่ก็จะมีผ้าที่เขาทอเป็นผ้าพื้น
ค่ะ
ทอเป็นผ้าพื้นใช้หัวม้วน
อืม
ม้วนอันอย่างนั้นอ่ะมันก็ใช้จีขนาดกว้าง
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นจีกระตุก
อ๋อก็คือดึง
มันใช้ชัก ชักขึ้นชักลงชักใช้มือชักอย่างเดียวเราไม่ได้ใช้พุ่งอย่างนี้
ค่ะ อ๋อ
ค่ะใช้เชือกกระตุก
เชือกกระตุก
เขาเรียกจีกระตุกค่ะเชือกกระตุกค่ะ
ค่ะ ทีนี้พอ ขนาดเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วอุปกรณ์สมมุติว่าตัวกี่เนี่ยด้านหน้าน้องเอื้องเห็นมันจะมีโครงยื่นออกไปด้านหน้าอันนั้นเพื่ออะไรคะ
โครงยื่นออกไป ก็สำหรับวางหัวม้วนเส้นยืนค่ะ
หัวม้วน ค่ะ
เส้นยืนสมมติว่าเราทำหลายๆผืน
ค่ะ
ใช้ไม้ม้วน
ค่ะ
ม้วนเข้ามาก็จะได้ประหยัดที่
อ๋อ
ใช่ไหมคะอย่างกี่เนี่ยมันขับเคลื่อนย้ายไปย้ายมาได้ยกไปไหนได้
ค่ะ
ก็ที่เรายื่นออกไปวางหัวม้วน
ค่ะ
แล้วก็ไปเอาเชือกมัดให้ตึงแล้วก็มาทอ
อ๋อเวลาที่เราจะทำลายเราจะมีการวางแบบลายยังไงคะเริ่มต้นการวางแบบลาย
การมัดลาย โครงมัดลายแล้วก็ใช้อีกขั้นตอนหนึ่งนั่งมัดโครงลาย
ค่ะ
เราจะเอาลายไหนเราก็มัดโครงไว้ โครงลายไว้
ค่ะ
เสร็จแล้วก็ย้อมสีตามที่ต้องการ
อืม
สมมติว่าผ้าผืนนี้เราจะเอากี่สี3สีตรงไหนเราจะเอาสีแดงตรงไหนเราจะเอาสีเหลืองก็มันก็อยู่
อือฮะ
กับลวดลาย
เราคือเราจะดึงมาจากด้านหน้าเลยเหรอคะหรือว่ายังไงคะ
ค่ะ ไม่มันก็จะมีอีกขั้นตอนหนึ่งมันจะมีอุปกรณ์อีกอันหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะอันนี้คือขั้นตอนสุดท้ายคือทอ
ค่ะ
ขั้นตอนมัดมันก็จะมีอีกขั้นตอนหนึ่งแต่วันนี้ไม่มีให้ดูเนาะ
อ๋อ อืม
ไม่ครบ
ก็คือเวลาที่เราวางลายเราก็จะวางจากด้านอีกขั้นตอนหนึ่งมาก่อน
นะคะ อีกขั้นตอนหนึ่งค่ะ
แล้วเวลาอันนี้ก็คือแค่การทออย่างเดียว
แค่การทออย่างเดียว
ไม่เกี่ยวข้องกับการวางลาย
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับอีกขั้นตอนหนึ่ง
อื
ขั้นตอนมัดหมี่มันก็จะมีอีกขั้นตอนหนึ่ง
ม อื
ต่างหาก
มค่ะแล้วทีนี้ไอ้ตัวเส้นไหมที่เราเห็นเรียงกันอยู่อย่างเงี้ยล่ะคะอันนี้คือเขาทำ
อันนี้เขาก็ร้อยใส่ฟันหวี
ค่ะ
ร้อยใส่ฟันหวีเนี่ยสมมุติว่าฟันหวีเรามีกี่พันรู
อืม
ค่ะก็ร้อยตามฟันหวี
โห
ร้อยตามฟันหวี
เราต้องร้อยทุกเส้นเลยเหรอคะ
ร้อยทุกเส้นเลยร้อยทุกเส้นเลยค่ะ
อืม
ร้อยเข้าฟันหวีทุกเส้นทุกเส้น
ตัวฟันหวีนี่เป็นทำจากอะไรคะเป็น
ทำจากสเตนเลส
อ
เหล็กสืเตนเลสถ้าไม่ใช่สเตนเลสมันจะขึ้นสนิมแล้วก็ทอไม่ได้
ม แล้วถ้าเป็นสมัยก่อนเขาใช้อะไร
สมัยก่อนก็จะเป็นไม้
ไม้
เป็นไม้ไผ่ที่เขาเหลาใช่เป็นไม้ไผ่ที่เขาเหลา
เป็นพันพันซี่เนี่ยนะคะ
ละเอียดเหลาอย่างดีใช้เปลือกไม้ไผ่ที่แก่แล้ว
ค่ะ
ที่ไม้ไผ่ที่แก่แล้วเขาเหลาเขาทำเนี้ยมากตั้งก่อน
อ๋อ
ใช้ไม้ค่ะเมื่อก่อนเดี๋ยวนี้เขาใช้เหล็ก
เดี๋ยวนี้พัฒนามาเป็นเหล็กสแตนเลส
พัฒนาเป็นเหล็กสแตนเลส
ตัววางไหมเสร็จแล้วเรียบร้อยไอ้ตัวนี้บ้างไอ้เส้นขาวๆตรงเนี้ยค่ะเขาทำเพื่ออะไรคะ
ทำเพื่อเวลา ผัดกันยกขึ้นยกลงเขาเรียกตะกอ
ตะกอ
ตะกอนี้อันนี้ผ้านี้คือผ้าสองตะกอจะมีสองอันเปลี่ยนสับกันขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ขัดกันเวลาเรา เวลาเราทอเนี่ย พุ่งมาทางนี้แล้วก็เหยียบทางนี้พุ่งมาทางนี้มันจะได้ขัดกัน ตะกอจะได้ขัดกัน
อ๋อ
เนี่ยค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาที่คนอยากคือคนที่ทอผ้าไหมต้องความจำดีด้วย
ความจำ
อืม
ก็ต้องรู้ว่าผ้าผืนนี้ลวดลายมันจะออกไปยังไง
อื
แล้วก็ต้องรู้อีกคนที่ทอผ้า
ม เพราะฉะนั้นแล้วคนที่จะทำลายผ้าได้คือคุณก็ต้องมีความรัก
ความเชี่ยวชาญ
เชี่ยวชาญ
ความมีภูมิปัญญาอยู่ในสมองอยู่แล้วว่าลายผ้าผืนเนี้ย เรามัดเสร็จแล้วย้อมเสร็จแล้วมันจะออกมาสวยไหม
อืมค่ะ
สมมติแล้วอีกข้อสำคัญหนึ่งการให้สี
ค่ะ
นะคะเราให้สีกลมกลืนกันไหม
อ๋อ
ระหว่างสีที่เราต้องการ
ค่ะ
สีสุดท้ายกับสีอยู่ในผืนผ้าเนี่ยมันกลมกลืนกันไหมอันนี้
ค่ะ
สำคัญมากการให้สีผ้า
ปกติแล้วที่น้องเอื้องเห็นในผ้าแต่ละผืนมันจะมีสีแตกต่างกันปกติผ้าแต่ละผืนมันต้องมีสีประมาณกี่สีคะ
ค่ะสีแตกต่างกัน ก็แล้วแต่ความต้องการของคนผลิต
ค่ะ
นะคะ บางผืนมันก็มีสีเดียวอย่างที่ป้าทอนี่ก็มีสีเดียว คือมัดสีขาวแล้วก็ไปย้อมไอ้เปลือกสะเดา
อ๋อ
อันนี้คือสีเดียว
ค่ะ
ค่ะบางทีก็มีสองสีอันอย่างผ้าผืนเนี้ย
ค่ะ
ทำสีเดียวก็ได้ทำหลายสีก็ได้
ค่ะ ค่ะ
จะเอาจุดไหนเป็นสีไหนจุดไหนสีไหน
อืม
การให้สีนี่สำคัญ
นี่คุณผู้ชมเกิดปัญหาขึ้นแล้วมันขาด
ค่ะอันนี้คือขาด นี่คือขาด
นี่คือมันขาดนะคะเวลาที่มันขาดเราก็
ก็ขาดถ้าเราไม่รีบต่อมันก็ไปพันเขาแล้วผ้าเราก็มีตำหนิ
มันก็จะ
ค่ะ
อ๋อ
ใช่ ผ้ามันก็มีตำหนิอีกเราต้องรีบต่อ
เพราะฉะนั้น แล้วผ้ามันเส้นมันละเอียดด้วย
ค่ะเส้นละเอียด
ค่ะ ก็ต้องดู
ต้องรีบต่อ
และเดี๋ยวนะคะอันนี้คือคุณป้ากำลังจะต่อ
ค่ะจะต่อ
วิธีการต่อก็คือเอาเส้นไหมเส้นเดียวกันค่ะคุณผู้ชมสีเดียวกัน
เส้นเดียวกันสีเดียวกันแล้วมาต่อ
มาผูก นะคะตอนนี้คุณป้ากำลังผูกอยู่ โอ้ คุณผู้ชมแล้วเส้นไหมเส้นเล็กมากมัน คือสิ่งที่ต้องทำคือสายตา
ต้องสายตา
สายตาต้องดีมากๆค่ะ
แล้วเวลาแหย่รูเราก็ต้องรู้ อันนี้ร้อยตะกอ ร้อยอย่างนี้ ตะกอมันจะดึงกันตรงสองข้างค่ะ
ต้องมีสมาธิด้วย
ต้องร้อยก่อนร้อยเสร็จแล้วค่อยมาแหย่รูฟันหวีนะ
โอเค
เสร็จแล้วค่ะ
อันนี้คือการแก้ที่เวลาเขาขาดใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับเรื่องราวของการทอผ้าไหมนะคะมีรายละเอียดอีกมากมายเลยสำหรับใครที่อยากจะรู้นะคะช่อเอื้องกับคุณป้านะคะจะมาบอกคุณผู้ชมให้รู้เคล็ดลับกันอีกในช่วงหน้าช่วงนี้พักเบรกกันสักครู่เลยเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อค่ะ ทีนี้มีอุปกรณ์หนึ่งที่น้องเอื้องเห็นป้าต้องใช้ด้วยก็คือด้านล่างเป็นไม้ไผ่สองท่อนยาวๆ
ค่ะ
อันนี้เอาคือเขาเรียกว่าอะไรคะ
เหยียบให้เปลี่ยนกัน
มันเชื่อมกับสองตัวนี้ไหมคะ
ขึ้นลงเชื่อมกับตัวนี้เชื่อมกับตัวตะกอ
ค่ะ
คือดึงตะกอขึ้นดึงตะกอลงค่ะ
อืม
ช่วยดึงดึงขึ้นดึงลง
แล้วเราจะทราบได้ไงว่าอันไหนมันต้องดึงคือต้อง
มันจะขัดกัน
ค่ะ
สับเปลี่ยนกัน
ซ้ายขวาซ้ายขวา
มา ซ้ายขวาซ้ายขวามาทางนี้เหยียบทางไหนมาทางนี้เหยียบทางไหนมันเส้นมันจะได้ขัดกันนะคะ
ค่ะปัญหาในเรื่องของการทอผ้านอกจากเส้นขาดแล้วมีปัญหาอื่นๆอีกไหมคะ
ปัญหาอื่นๆเราก็ต้องดูว่า ริมผ้าสวยไหม
ค่ะ
นะคะการทอเนี่ยเราดึงเรา เวลาเราพุ่งเนี่ย
ค่ะ
พุ่งต้องพุ่งสม่ำเสมอให้มือเบามือหนักแค่ไหนพุ่งแรงพุ่งไม่แรง แล้วเวลากระตุก กระทบเข้ามาเนี่ย
ค่ะ
เราก็กี่ครั้งเรากระทบกี่ครั้ง ต้องกระทบให้เท่ากัน2
อืม
ครั้ง3 ครั้งก็ว่ากันไป
ค่ะ
ถ้ากระทบหลายๆครั้งเนื้อผ้ามันก็จะหนา
อื
ถ้ากระทบครั้งหนึ่ง2
ม
ครั้งอะไรมาเนื้อผ้าก็จะไม่หนา มันอยู่ที่เรากระทบ
อืม แล้วทีนี้ป้าบอกว่าในเรื่องของการพุ่ง พุ่งตัวกระสวย
ค่ะ
พุ่งน้ำหนักเบาน้ำหนักแรง
ค่ะน้ำหนักค่ะ
มันเกี่ยวข้องยังไงกับตัวเนื้อผ้า
พุ่งแล้วเวลาเราพุ่งแรงๆ
ค่ะ
ไอ้ด้ายที่มันออกจากหลอดมันจะออกไม่สม่ำเสมอ
อ๋อ
แล้วเส้นไหมมันจะตึงเส้นไหมมันจะยาน
ค่ะ
เส้นไหมมันจะยานไหมจะตึงไหม ถ้ามันยานเราก็ดึงให้มันตึงก่อน
แล้ว ค่ะ
เราค่อยกระตุก
แล้วค่อยกระตุก
แล้วกระทบเข้ามานะคะถ้ามันยาน
อ๋อ
เราไม่ดึงให้เส้นไหมมันนั่น แล้วเนื้อผ้ามันก็จะหด
อื
ค่ะ
ม
นี่คือ การทอผ้าไหม
ค่ะทีนี้
ทุกอย่างมันไม่ง่าย
ค่ะ ทีนี้มาพูดถึงในเรื่องของลวดลายกันบ้างลวดลายตอนเนี้ยที่ป้าทำแล้วก็สังเกตเห็นมันมีสองลาย ลายแรกที่คุณป้าทำไปแล้วอันนี้คือเรียกว่าลายอะไรคะ
ลายเม็ดมะยม
ลายเม็ดมะยม
ค่ะ ลายนี้ก็ลายเม็ดมะยมเหมือนกันที่ป้าทอกำลังทอต่อไปเนี่ย
ค่ะ
แต่ป้าไม่ทำให้มันเป็นลายเม็ดมะยมป้าทำให้มันเป็นลายสายฝน
คือมันเป็นปีกย่อยของลายอีกเหรอคะ
ค่ะ ป้าก็ทำเป็นลายสายฝนก็ได้ทำเป็น ลายเม็ดมะยมอย่างนี้ก็ได้
อ๋อถ้าเกิดสมมุติว่าจะเป็นลายเม็ดมะยมแล้วก็ตีให้มันห่างหน่อย
ก็ดึงมาให้เท่าๆกันมันจะมีช่วง ที่เรามัดเอาไว้ให้มันตรงกันน่ะมันมีแต่ทีนี้เราไม่
ค่ะ อืม
เราทอมั่วเราไม่ได้วัดลายให้มันเท่ากัน
ค่ะ
เราไม่ได้ดึงให้มันเท่ากัน เราก็ทอกลับไปกลับมาเราไม่ได้สนใจว่าลายมันจะอยู่ตรงไหน
อ๋อ ค่ะแล้ว
มันก็จะกลายเป็นลายสายฝน
ลายสายฝนปกติถ้าเป็นลายสายฝนนี้มีการวางจำหน่ายหรือขายไหมคะ
มันก็ขายได้เขาบอกว่าลายมันแปลกดีมันแปลกดี
อืม อือหือ
แต่มันก็เป็นอยู่ในหมู่ผ้ามัดหมี่
ค่ะ
เพราะว่าเราก็มัดหมี่มัดลาย แต่เวลาทอ
ผ้ามัดหมี่กับผ้าไหมต่างกันยังไงคะป้า
ผ้าไหมมัดหมี่
ผ้าไหมมัดหมี่ก็คือผ้าเหมือนเดียวเหมือนกัน
ก็คือผ้ามัดหมี่มัดลาย เราทำลายเรามัดลายถ้าเราไม่มัดลายก็ไม่ได้เรียกผ้าไหมมัดหมี่
อ๋อ
เราก็จะเรียกผ้าพื้น
อืมก็ผ้าพื้นก็คือผ้าที่ไม่มีลาย
ไม่มีลายเราจะย้อมสีไหน
แต่ก็เป็นประเภท ก็ได้
ก็ได้ย้อมสีไหนทอก็ได้
อืม แล้วทีนี้สมมุติว่าเราทอผ้าเสร็จละเรียบร้อยเต็มผืนละแล้วเราจะเอาออกไปใช้ มันลายมันติดกันอย่างเงี้ยเรามีวิธีการทำยังไงคะตัดเลยเหรอคะ
วิธีการตัดค่ะ
ตัดไปเลย
แล้วก็เหลือผ้าที่กำลังทอเราทอผืนต่อไปนะเราก็ทอให้ประมาณได้สักแขนศอกหรือแขน
ค่ะ
พอที่มันจะพันเข้า ไม้เหล็กตรงนี้ได้แล้วก็ตัด
อ๋อ อืมแล้วเวลาเราออกก็คือเอาไปตัดไปใช้ได้เลย
ค่ะ ค่ะได้เลย
แล้วแต่ว่าลายมันจะจบที่ไหนเราก็ตัดตรงนั้น
ค่ะเพราะว่าเราก็จะมีเชือกวัดว่ามันถึงเมตรหรือยัง
อ๋อ อืม
ผ้าผืนนี้มันได้2 เมตรหรือยัง
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือเสร็จเรียบร้อยขั้นตอนนี้
เรียบร้อยขั้นตอนการทอ
ผ้าผืนหนึ่งสำหรับป้าแล้วใช้ระยะเวลาทำนานแค่ไหนคะ
ก็ถ้าทอจริงๆผืนหนึ่งก็อย่างป้าเนี่ยทำงานอย่างอื่นไปด้วย
ค่ะ
ทอไปด้วย ก็2 วัน
ใช้ระยะเวลาทั้งหมดในการทำ2
ใช
วันถ้าเกิดว่าคนเริ่มอ่ะถ้าสมมติหนูไม่เคยทำเลยเริ่มทำโดยเริ่มแรกต้องใช้เวลานานแค่
่ อันนี้นานค่ะคนที่ไม่มี <laughs> ไม่มีศิลปินในการทอผ้าไม่มีศิลปินในการมัดหมี่มันก็จะนาน
ไม่มีพื้นฐานเลย นาน
ค่ะนาน
มีคนเคยมาเริ่มเรียนแบบว่าเริ่มเรียน
ก็ป้าเคยไปสอนเขาเริ่มตั้งแต่มัดหมี่จนไปถึงทอเป็นผืน
ค่ะ
ใช้เวลา1 เดือนแต่เขามีพื้นฐานมีภูมิปัญญาดั้งเดิมของเขาอยู่แล้วนะ
อื
เพียงแต่เขาไม่ทราบว่า
ม
ขั้นตอนการทอการทำเนี่ยมันแตกต่างกัน บางขั้นตอนมันก็แตกต่างกัน
ค่ะ
ป้าก็เลยไปสอนเขาหน่อยใช้เวลา1 เดือนเต็ม
หนึ่งเดือน
ๆค่ะ
หนึ่งเดือนทุกขั้นตอนเลย
ทุกขั้นตอนเลยค่ะ
จากป้า2 วัน
ค่ะ
อันนั้นเป็นหนึ่งเดือน
ค่ะ
ถ้าของป้ารวมขั้นตอนทั้งหมดตั้งแต่เริ่มแรกเลี้ยงนู่นนี่นี่นั่นใช้เวลาทั้งหมดนานแค่ไหน
ตั้งแต่เริ่มเลี้ยงเริ่มอะไรเลยเหรอคะ
ค่ะ
ปีหนึ่งป้าทอได้แค่20 ผืน20 ผืนเท่ากับ40 เม็ด
40 เมตรแล้วเวลาป้าวางจำหน่ายล่ะมันมีราคาจำหน่ายอะไรยังไงคะ
ราคาจำหน่ายของป้าผืนหนึ่งก็ตกเม็ดละ1,000
40 ผืน
40 ผืน
ผืนหนึ่งกี่เมตรนะคะ2 เมตร
2 เมตร
ก็ประมาณ 2,000 บาท โอ้ ถือว่าสร้างรายได้ได้ดีเลย
แค่นั้นนะคะ
นะคะ
ค่ะ
อืม
ผ้ามัดหมี่นี่ขายเมตรละพัน อยู่ที่ว่าเราทำหลายสีไหม
ค่ะ
ผ้าผืนนี้หลายสีไหม
อือฮึ
มัดลายถี่ลายห่าง
ค่ะ
ลายห่างก็เป็นอีกราคาหนึ่ง
ค่ะ
ลายถี่ลายมันละเอียดก็อีกราคาหนึ่ง
ค่ะ
แล้วผ้าผืนนี้มีกี่สีก็อีกราคาหนึ่ง
ค่ะ
สี่สีก็อีกราคาหนึ่งสามสีอีกราคาหนึ่งสองสีก็อีกราคาหนึ่ง
ซึ่งอันนี้เราเป็นผู้กำหนด
ค่ะก็กำหนดต้นทุ
ค่ะ
นว่าผ้าผืนนี้มันลงทุนไปเท่าไหร่
อืม ค่ะมีการคำนวณ
ถ้าย้อมหลายสีมันก็ต้องลงทุนหลาย ย้อมสีหลายสีมันก็ต้องเพิ่มต้นทุนไปอีก
อืม
อันนี้เราคิด ตามต้นทุนที่เราลงเราทำ
อื
แล้วก็ค่าแรง
ม อืมอย่างนี้นี่เองสำหรับการทอผ้านะคะคุณผู้ชมเคล็ดลับมากมายในการทอเนี่ยนะคะก็อย่างที่คุณป้าบอกว่าก็ขึ้นอยู่กับผู้ทอความเชี่ยวชาญและที่สำคัญมันเป็นในเรื่องราวของภูมิปัญญาแล้วก็
ค่ะ
ใจต้องรักด้วยนะคะสำหรับคนที่สนใจแล้วก็อยากจะเรียนคุณป้าก็เคยบอกไปแล้วว่าสามารถติดต่อคุณป้าได้นะคะคุณผู้ชมที่ติดตามรายการปราชญ์เกษตรนะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้ในวันจันทร์วันพุธวันศุกร์กับเรื่องราวดีๆอย่างนี้นะคะที่เกี่ยวข้องกับทางด้านปราชญ์เกษตรแล้วก็คนที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญความสามารถทางด้านงานเกษตรอย่างเช่นคุณป้ากองงานเนี่ยนะคะท่านเป็นเกษตรกรดีเด่นประจำปี 2556 ค่ะครั้งหน้าคุณผู้ชมที่อยากจะทราบนะคะว่ารางวัลที่ป้าเนี่ยได้มามีอะไรบ้างแล้วก็รวมถึงเคล็ดลับอีกมากมายที่คุณป้าจะนำมาฝากในเรื่องราวของการเลือกผ้าไหมนะคะมีอีกเยอะแยะเลยนะคะครั้งหน้าไม่อยากให้คุณผู้ชมพลาดจริงๆสำหรับในครั้งนี้นะคะเห็นที่ช่อเอื้อจะต้องไปแล้วนะคะพบกันใหม่ในครั้งหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ